นะ ยิ่งถ้าเราฝึกในการดู ใจเราที่มันเถียงได้ด้วยนะโอ้โหนั่นคือยิ่งเจอตัวดีเลย นะ ญาติธรรมเดินทางมา จากมาเลเซีย นะ ก็เลยขอกราบขมาอาจารย์เป็ดพออย่างนั้น นะ ขอกราบขมาทำไมล่ะว่างั้น มันไม่เอามันเถียงมันต้านอย่างเงี้ยนะ ทีเนี้ยพอเรียนรู้ในการ ฟังไปเรียนรู้ในการฝืนใจนะ เขาฝืนใจเรียนรู้ในการเผชิญความขัดเคืองอ่ะ ปรากฏว่าเขาได้เรียนรู้ในสิ่งที่เขาไม่เคยเห็น คือความเห็นเราเนี่ยมันไปก่อนมันสรุปไปก่อนตาม ทิฏฐิตามความลำเอียงด้วยความไม่รู้ของตัวเอง แต่พอเราฟังไปแบบกลางๆเนี่ยมันปรับความรู้ของมันเองเพราะว่าเออมันได้ทำนี่เหมือนกัน ได้เรียนรู้ได้ธรรมะได้เรียนรู้ได้เห็น นะความยอมรับได้เห็นอารมณ์ได้เห็นความเห็นตัวเอง เนี่ยคือปฏิบัติถูกต้องนะ คือถ้าเราไปเห็นตัวที่มันปฏิเสธตัวที่มันค้านตัวที่มันเถียงเนี่ยอย่าเพิ่งสรุปอะไรทั้งนั้นน่ะ ฟังไปเฉยๆ นะบางทีนี่ไม่รู้เรื่องนะ บางทีนี่ดับไปถึงสามวันบางทีดับไปถึงเป็นอาทิตย์เนี่ยความรู้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่มันกลับเย็นใจซะงั้น บางทีแค่มานั่งเฉยๆเนี่ยก็เย็นใจแหละ ไม่มีภาษาอธิบายจะคิดอะไรก็คิดไม่ออกจะฟังอะไรก็ไม่รู้เรื่อง แค่ได้มาอยู่ใกล้ๆก็พอใจแล้วว่าอย่างนั้น แบบนี้ก็มีเหมือนกันนะ นะ